เจอฉันอาจจะเพราะว่าเรายังเคยอยู่ด้วยกัน นิดหนึ่ง ถือว่าวันนี้ใครถ่าย story อะไร จะได้แท็กทุกช่องทางนะคะ โซเชียลมีเดียทุกช่องทางของเรานะคะ Chillax Band ค่ะ C H I L A X B A N D นะคะ แล้วก็ ข้างหน้านี่เสื้อสวยมากเลย เสื้อวงเองนะคะ กริบเลยอ่ะ สวยไหม ใครว่าไม่สวยเราว่าสวย มาก เพลงนี้เป็นเพลงที่ ทำให้ใครหลายๆคนเริ่มรู้จักกับพวกเราชิแลกค่ะ พอมีใครเดาได้ไหมคะ กริบอีกเช่นเคยนะคะ ตอนใครตอบได้เราแจกอันนี้ ถูกเอาไปเลย ง่ายปะง่ายมากอ่ะ ให้ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> ขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะ เพลงสุดท้ายของเรานะ เคยไหมคะ รักขึ้นมาอยู่ดีๆ เราก็กลายเป็นคนอื่นไปซะงั้น
ง่ายมากๆค่ะที่บอกว่ามีเวลาจำกัดในการล้างรถนะคะ
ที่นี้เพียงฉัน ผู้เดียว เข้าใจว่าเธออยู่กับเขาให้ฉันอยู่กับเขาเธออยู่ในของเธอ ใช่ไหมฉันนี่แหละที่เป็นคนหนึ่งฉันนี่แหละที่เป็นคนไปรักเธอเพียงไหนไม่เคยมีความหมายรักให้ตายสุดท้ายเป็นได้แค่คนหนึ่ง แค่สงสัย ว่าคนนั้นคือใคร ฮุกสุดท้ายนี้ขอฟังชัด
พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ รักให้ตายสุดท้าย
อ่ะขออีกทีนะคะพอดีมีหลายกล้องนะคะอ่ะขออันนี้หนึ่งสองสามตะโกนชินแหละขอดังกว่าเมื่อกี้นะคะหนึ่งสองสามเอลา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ที่เหลือคือความท้าทายที่จะทำให้ทุกคนได้รับความสุขจากการขับขี่ คือเป้าหมายของเขาโซอิจิโร่ฮอนด้า The Remarkable Dream จากแนวคิดที่ยึดมั่นกับจิตวิญญาณที่ท้าทายอย่างเต็มเปี่ยม ด้วยฝันที่จะมอบการเดินทางรูปแบบใหม่ให้กับโลกใบนี้ บาตะบาตะ เสียงจักรยานติดเครื่องยนต์ สิ่งประดิษฐ์เพื่อภรรยาของมิสเตอร์ฮอนด้าในปี หนึ่งเก้าสี่หก ไม่ใช่คือการพัฒนารถจักรยานยนต์ขนาดเล็กที่ทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้ เครื่องยนต์เล็กแต่กำลังต้องแรง ดีไซน์เข้าถึงง่ายแต่ไม่น่าเบื่อ เครื่องยนต์ต้องซ่อนไว้ และขับขี่ได้ทุกคนแม้กระทั่งผู้หญิง Super Cub สี่ร้อย ได้ออกสู่ตลาดเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของทุกคน จนประสบการณ์ความสุขขยายเต็มพื้นที่ประเทศญี่ปุ่น และได้เดินทางไปปรากฏต่อสายตาต่างแดน ในปี หนึ่งเก้าห้าเก้า ภาพความคิดของผู้คนชาวอเมริกันก็เปลี่ยนไป เพราะรถจักรยานยนต์จากแดนอาทิตย์อุทัย ด้วยรูปทรงแบบ genderless bike เข้ามาแทนที่ภาพรถสองล้อคันใหญ่ของชาว biker พร้อมแคมเปญการตลาดที่แยบยล You meet the nicest people on a Honda และส่งต่อความสุขไปทุกภูมิภาคทั่วโลกในเวลาต่อมา และนั่นคือ Honda Super Cub สี่ร้อย ต้นแบบรถครอบครัวที่สร้างตำนานความสุขที่ทุกคนไม่เคยลืมเลือน